ผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับกับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและสองหมื่นก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนะครับผม ในฐานะที่อยู่สภานี้มาพอสมควร แต่ในมุมมองที่ผมบอกไว้ก็คือผมจะพูดอภิปรายในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องงบลงทุนซึ่งปีนี้ประมาณเจ็ดแสนล้าน มีคนกล่าวพูดกันตลอดเวลาว่า ทำไมช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวัน ท่านประธานที่เคารพครับมันห่างแน่นอน ผมยกตัวอย่างง่ายๆปีนี้งบลงทุนประมาณเจ็ดแสนล้าน เป็นงบก่อสร้างประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เรียนด้วยความเคารพครับ งบก่อสร้างในปัจจุบันไม่เหมือนอดีต การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบก่อสร้าง ไม่เหมือนอดีตครับเพราะอะไรครับ ปัจจุบันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยในเรื่องงบประมาณไปสู่แบงค์แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ งบลงทุนของประเทศนี้ แบงค์เอาไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมฝากท่านประธานถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าต้องเข้ามาดูมันเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชน ค้ำประกันสัญญา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในงบลงทุนทั้งหมดนะครับ แล้วยังมีเรื่องรัฐเร่งรัดการเบิกจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น แบงก์เอาก่อนเลย สามเปอร์เซ็นต์ ค่าค้ำประกันสัญญานั้น สามเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมต่างหาก สี่แสนล้านถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หกหมื่น ล้าน หกหมื่น ล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ ดิบๆไปแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เกิดแล้วเรื่องในงบก่อสร้างปัจจุบันนี้ ต่อโครงการก่อสร้างเนี่ยเราพูดถึงถ้าเป็นโครงโครงงาน มีเครื่องจักรมีเหล็กมี หิน มี วัตถุดิบ ซึ่งเป็นปูน มีแรงงานถ้าเป็นงานถนนแรงงานเพียงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไปสู่พี่น้องประชาชนระดับล่าง ถ้าเป็นอาคารก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมากน้อยก็แล้วก็ตามแต่เงินส่วนนี้ไม่ได้ไปสู่ระบบข้างล่างครับมันไปสู่ชนชั้นกลางกับข้างบน แล้วที่สำคัญปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างด้าวทั้งหมด มันจึงทำให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอะไรเลยครับ เพราะงบของรัฐบาลที่ผ่านๆมาหลายสิบปีเนี่ย เรียนด้วยความเคารพครับรัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศ แล้วกลุ่มทุนก็เอาไปซะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดไม่มีครับว่าขาดทุนละ เรื่องนี้ ผมว่าต้องมาคิดดูให้ดีนะครับไปคิดดูให้ดีแล้วสิ่งที่สำคัญการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะโครงการก่อสร้างอย่างเดียว มันมีเรื่องการพัฒนาแรงงานมันมีอะไรอีกหลายเยอะแยะนะครับผมก็ฝากรัฐบาลด้วยนะครับ ทำให้มันไปถึงผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับ กับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับ ฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับ เงินมี ใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่ง ผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับ ถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและสองหมื่นก็แจกได้ ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนะครับผม ผมเรียนด้วยความเคารพครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ดีวันนี้ การกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องหลากหลายกว่าในอดีต การใช้เงินต้องไปทั่วถึงทุกกลุ่มชน งบประมาณแผ่นดินก็เปรียบเหมือนถังใหญ่ๆที่รัฐบาลเก็บมาจากพี่น้องประชาชนและเอามาใส่ถังในถังนั้นก็จะมีรูดูดออกไป ในหลายๆอาชีพในหลายๆสาขา ก็ไปให้ทั่วถึงและเป็นธรรม มันก็จะเกิดความ ไม่ไม่มีการเหลื่อมล้ำ ผมฝากท่านประธานถึงท่านนายกด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับผม เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ผมเรียนด้วยความเคารพครับ พี่น้องเกษตรกรของผมเป็นจำเลยมาตลอดเวลา กรุงเทพ ไม่มีอ้อยสักต้นไม่มีข้าวสักต้นแต่ทำไม พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ วันนี้รัฐบาลทำอะไรครับ ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจะแก้ปัญหานี้ผมฝากเลยครับ รถหลวงทุกคันให้ใช้ไฟฟ้า ให้ใช้รถไฟฟ้าวันนี้เนี่ยรถหลวงทุกคันจำนวนมากซึ่งค่าเช่าเพิ่มขึ้นทุกปี ทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้าข้าราชการในกทมทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้า รัฐเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ผมเรียนด้วยความเคารพว่าหน่วยงานของรัฐนี่เองนี่แหละครับที่ปล่อยคาร์บอน หนักหนาในกทมนี้ ก็คือบรรดารถหลวงทั้งหลายผมยังไม่ได้พูดถึงต่างจังหวัด ซึ่งรัฐบาลเองต้องเปิดให้มีการใช้สถานีเติมไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนเพราะรถไฟฟ้าก็ราคาถูกนะครับราคาก็ถูกมาก แล้วถ้าหลวงมาใช้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันประหยัดค่าน้ำมันประหยัดงบประมาณอีกมากมายจริงๆครับเรียนด้วยความเคารพก็ฝากไว้ด้วยและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมสทนช ผมจะเรียกว่าคุณพ่อสทนช เพราะว่าท่านยิ่งใหญ่เหลือเกิน งบประมาณเนี่ย มีหลายท่านอภิปรายจากพรรคประชาชนผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษอภิปรายได้ถูกต้องครับเรื่องสทนช ผมเชื่อว่าคนที่คุมสทนชก็ปวดหัวมันกลายเป็นไม่ใช่งานวิชาการวาง master plan คุณกลายเป็นเจ้าของงบประมาณจะให้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ต้องอยู่ในไทย Water Plan แล้วระเบียบของคุณถามก็ไม่รู้เรื่อง ผมว่าต้องปรับปรุงใหม่ในสภาพปีนี้ผมเชื่อว่าผมเรียนท่านนายกเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เมื่อไม่กี่วันนี้เกิดฝนตกใหญ่ที่จังหวัดอุทัยธานีในอดีตอุทัยธานีน้ำจะท่วมก็ขึ้นจากเจ้าพระยาจากสแกกังหรือไม่ก็มาจากน้ำป่า แต่เหตุการณ์วันนั้นน้ำท่วมมากเป็นพิเศษไม่มีจากไหนเลยครับ มีจากฝนตกเจาะกลุ่ม นิ่งๆนานๆทำให้น้ำยิ่งกับทะเลอายุหกสิบกว่ายังไม่เคยเจอ แล้วพอถามว่าถ้าในลำน้ำ มีน้ำเต็มจะเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนได้เลยนะครับพฤติกรรมของฝนเปลี่ยนไป ตกเป็นกลุ่มตกแน่นตกนิ่งตกนานไม่มีไม่มีลมพัดเลย จะไม่เหมือนฝนในอดีต แล้วจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้เตรียมรับมือกันให้ดีครับ ถ้าท่วมครั้งนี้อยู่นานครับอยู่นานจริงๆก็ฝาก รัฐบาลฝากท่านประธานถึงรัฐบาลด้วยนะครับ เตรียมป้องกันไว้ให้ดีเตรียมเหตุการณ์นี้ไว้เตรียมป้องกันกับเหตุการณ์นี้ไว้ให้ดีด้วยความเคารพครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ